ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
พวกนักปราชญ์มักคิดว่าตนเองรอบรู้ทุกสิ่งอย่าง แต่เราต่างหากที่เข้าใจในสัจธรรมที่อยู่เบื้องหลังการกระทำอันโง่เขลาเหล่านั้น สงครามในครั้งนี้จะต้องไม่มีหมากตัวใดที่ต้องเสียสละอีก นั่นก็เพราะว่าการรุกจนนั้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของหมากกระดานนี้
ที่เรามารวมตัวกันในวันนี้ก็เพื่อเป็นการระลึกถึงสหายของเรา เพื่อเป็นเกียรติที่เธอเสียสละ จึงเห็นควรให้หยุดงานเป็นเวลาครึ่งวัน เพื่อรำลึกถึงการจากไปของเธอ
<laughs> แค่ครึ่งวันอย่างนั้นเหรอ ว่ากันว่าสกุลเงินของธนาคารนอร์ทแลนด์คือเลือดและน้ำตา ขนาดผมที่เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารยังไม่ตีมูลค่าบิดเบี้ยวเท่าคุณเลย
โรซาลีนสิ้นชีพลงที่ต่างแดน แต่นักธุรกิจผู้ทรงเกียรติแต่ไร้หัวใจอย่างพวกคุณมักจะมีข้ออ้างเพื่อหดหัวอยู่ในบ้านเกิดอย่างสบายใจ คงนึกภาพไม่ออกละสินะ ถ้าอย่างนั้นก็หุบปากไปซะ ไม่งั้นพวกเด็กๆจะร้องไห้เอา
<laughs> เฮ้ยไม่เอานะ ขนาดฉันยังคิดว่าที่นี่ไม่เหมาะที่จะต่อสู้เลยนะ
ช่างน่าขันซะจริง
แม้วิธีการของเธอจะเสื่อมเสียเกียรติไปบ้าง แต่การเสียสละของโลฟาวเทอร์ก็ยังน่าเสียดาย การจากไปของเธอจะไม่หยุดความก้าวหน้าของเรา แต่ Dottore และเรื่องสการามุสและโนซิสของอินาซุมะล่ะ
ปัญญาแห่งเทพเป็นความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทวยเทพที่ไม่อาจเข้าใจได้ด้วยเหตุผล หลังจากพิชิตวิสัยแห่งเทพแล้ว เขาจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง
ถึงเวลาจบการแสดงโง่ๆในค่ำคืนนี้แล้ว ตอนนี้ไม่มีผู้รับชมเหลืออยู่อีกต่อไป เหล่าผู้เสียสละจะถูกจารึกไว้บนศิลาเหมัน และจะยังคงอยู่คู่มาตุภูมินี้ไปชั่วนิรันดร์ ภายใต้บัญชาของราชินีซาริซา เราจะทำการยึดอำนาจจากเหล่าทวยเทพ เพื่อความสงบสุขที่แท้จริง นั่นคือของขวัญและความเมตตาของราชินีซาริซาผู้สูงศักดิ์ บัดนี้เธอได้หลับไหลอยู่ในโลงศพที่ห่อหุ้มด้วยชั้นผลึกน้ำแข็ง แต่โรซาลีน ฉันขอให้คำมั่นสัญญาต่อเธอ ว่าโลกเก่าทั้งใบนั้นจะเป็นที่พำนักแห่งสุดท้ายของเธอ
ดูเหมือนว่า วันนี้คุณจะดูเด็กลงนะเนี่ยศาสตราจารย์
เธอก็รู้ดีว่าฉันไม่ถือว่านั่นเป็นคำชมหรอกนะ
ถ้างั้นชิ้นส่วนในยุครุ่งเรืองที่สุดในชีวิตเขาอยู่ไหนล่ะ
นั่นมันก็อยู่ใน การทดลองที่เกี่ยวกับการดูหมิ่นนั่นยังไงล่ะ
Collei ได้เวลาไปลาดตระเวนแล้ว
ทราบแล้วอาจารย์ Tighnari เมื่อกี้นี่มัน